ช่วยแผ่เมตตาลูกหน่อยได้ไหม งวดนี้อาภัพอับโชคหรือไร ซื้อบ่ถือครั้งใด หัวใจเหมือนไฟร้อนรน โอ้ยบ่เป็นอันกินอันนอนพี่น้องเอ้ย เอาขอเสียงคนถือเลข00เนี่ยเร็ว โอ้ยอยาว่าเถอะ มีแต่ผีบ้าก็ซื้อถือกันนะ ถือแน่อยู่ได้ยินข่าวซุ่มแม่ค้าลอตเตอรี่เหลือขายข้างแผงอันแม่ แม่นบ่แม่ เอ้ยไปสิเป็นบ้าซื้อเลข00เนาะ บ่ไปหยังดอกเลขบ่ถึกบ่ไปหยังดอกมีเงินทุนก็แห้งแล้วเอาขอเสียงคนยังไม่ได้เงินดิจิตอลหน่อยเร็ว หลายยิบตอนนี้แม่ สร้างยังอยู่จังเบ้าผ้ากันสมัครบัตรคนจน เพิ่นว่าให้ติ ก็ต้องไปอิจฉาดอกซุ่มได้แล้วนั่นน่ะกะล่าหมื่นเดียวแต่ตอนนี้ซุ่มได้แล้วใส่หนีเบิดพอแห้งแล้วค่ะ หลายอยู่บ่ซุ่มได้อยู่นี่หลายอยู่บ่แม่พากันเบิดเราไปเงินหมื่นน่ะนะ เออกะล่าหมื่นเดียวเนาะใส่งวดสดงวดหอดบ่มุมซ้ำมันไหม แนวเส้นหลายกว่านั้นจะเป็นตะสั่ง วันนี้เรามีงานด่วนบอยเบิกบานเปิดเที่ยงนัดประชุม ชาวบ้านก็ให้มาชุมนุมมาประชุมเรื่องที่อบรมมา ทางการเขาสั่งมาว่า ทางการเขาสั่งมาว่าลูกเกิดมาให้ลูกกินนมงัว นมเมียเอาไว้ให้ผัวให้ลูกกินนมงัวผัวดูดนมเมีย พวกเกย์เขานี่มาแบบใหม่เขาไม่กินใครเขาหากินกันเอง กระเทยก็หาทุ่มแต่นักเลงบัดเมาแล้วน้ำหาเขาก็บ่เห็นกินกันเองก็บ่เป็นมีแต่เฝ้ากับเฝ้าเหลือใจให้ซุ่มกระเทยดาเหี่ยวเหลือใจให้ซุ่มกระเทยดาเหี่ยวกีตาเขียวปื้อปื้อกินเหล้าเปื่อยแห้งขอนที่แจ้งไปนอนนอกอยู่ศาลาเบิ่งผู้ชายโซกัน ว่ากระเทยมันหำเป็ด เป็นอยู่บอกกระเทยไทยเมืองอุดร ว่าสิอยู่สอดแจ้งว่าสอดน้ำมูตอนไปนอนเมาอยู่ข้างจักรสีแม่จังไหนจะบ่เบิ่งเจ้าของปานนั้น เอามามีดมามีแถมาหลับไปเอาขอเสียงกระเทยหน่อยเร็ว โอ้ มันท่านเนี่ยหอดเที่ยงคืนตีหนึ่งมันท่านได้พากันออกจากเบ้าจนนี่ซุ่มกระเทย มันท่านเนี่ยแม่นย่ามมั่นเนาะ ผลละเที่ยงคืนตีหนึ่งผลละคือสิเดินนี่คือสิเต็มไปเบิดเลยล่ะคือจังว่าพี่น้องงวดนี่บ่หมานบ่ว่าหยังงวดเอาอันงวดหนาวไม่ได้แม่เด้อ สิเว้าให้ฟังอยากได้ตัวดีบ่ ออกรถใหม่อีกแล้วเด้นี่ผู้นี้ออกมอไซค์ป้ายแดงสิเว้าป้ายทะเบียนนี่ฟัง ทะเบียนนี่คอควายยอยักษ์444อันนี้เว้าย่อซื่อๆคันเว้าบ่ย่อกับคอย444นั่นล่ะ เว้าให้มันบ่น่าเกลียดเปิดธุรกิจตัวอีเม งานเสริมนี่ก็คือกลางคืนนี่ให้ลูกไปหาตัดสายเบรกรถไทยบ้าน กลางเว้นหาไทยบ้านขับรถมอเตอร์ไซค์ลงป่ายางเดนสมอเลอีนางนี่ก็หาทีมไปล่ำหน้าไฟเลย อันนี้งานเสริมงานหลักก็มีคือการเปิดร้านนวดตัวใช่ละเจ๊สวยเพชรง่ายลูกก็ท่านได้ออกมาเปิดร้านก็ใช่ละมาให้แม่เดี๋ยวเอิญน้ำคักแน่แต่ออกมาเป็นลูกละ ใช่ละ โอ้โหทางอุดรก็เลี้ยงหมูเด้งน้ำเขาอยู่ติ บ่แม่นให้ไปซื้อบัตรเบิ่งอยู่ทางเชียงใหม่อย่างเดียวบ่แม่นตัวนี้ โอ้ยจะมันเป็นตะสั่งเห็นหน้าทุกมือกูแล้วบ่ลึงเป็นจักเทีย เป็นยังไงใส่ไปหาตัดสายเบรกรถไทยบ้านมึงได้ย้อนสักอ
เรียบร้อยดีครับแม่มื่นเสายิ่งเขียวแก้แทรกชนะบอกข้าวแม่ละจ้า
ตัดแล้วแล้ว
แล้วค่ะ
มึงตัดทะเบียนรถคันไหนล่ะนั่ง
คอควายยอยักษ์444
แม่ป้ายแดงจึงคืงเลยเด้
แมนแมน
ข้อควายยอยักษ์444
จ้า
แมน
เอารถกูตัวนั้นอีควาย โอ้ยผากมึงเอ้ยออกรถมาลืมบอกลูกเจ้าของตัวนี้จะไม่เป็นตาสั่ง บ่ได้การแต่งานจักอย่างเอ้าขึ้นมาเลยจังสิรายงานสื่อให้พี่น้องเขาได้หูจักแน่
ทุจ้าน้องเอ็นจ้า
คือเรียก อ๋อ
น้องเอ็นจ้า
โอ้น้องเอ็นพี่น้อง
จ้า
อีหนึ่งเลย
สวัสดีจ้าน้องวี่จ้า
น้องเอ็นกับน้องวีเอ็นวี
อีเวน
โอ้ว่าหนาปีนทองแล้วเนาะเจ้าเนาะเอากลางป้ายออกเปิดร้าน พี่น้องไทยอุดรเที่ยวเด็กเพิ่นเห็นป้ายเฮาเพิ่นสิได้ฮู้ว่าเฮาเปิดร้านนวดไปเอามาแม่แนวกลางอะแม่
ไปเตรียม
อีนี่จะไม่ให้บอกซุมือซุเว้นแทนที่สิเตรียมแม่ออกมาจังสิแทนที่สิเปิดท่า ใจละป้ายเอาออกมาจังแม่สิกูไปขนซอยอยู่ที่ นี่ล่ะพี่น้องเป็นคือกันบ่ ลูกเต้าซุมื้อนี้คันบ่จมคันบ่เว้าดูๆแล้วบ่ได้เวียกได้งานว่าต้องมักให้จม ดึงออกมา โอ้ เปิดร้านนวดก็จังว่า ปวดเส้นปวดเอ็นอยู่บ่ชุ่มเจ้า คือกินยากระแสเส้น40 ดีกรีเพื่อแห้งแล้ว เอากลางไฟออกลา ถึงให้พี่น้องเขาได้หูจักไว้ว่าร้านเฮานี่มีพรีเซนเตอร์ตัวอีแอพรีเซนเตอร์ร้านนัว เพิ่นมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้แบบอย่างดีก็จังว่า โอ้ย อีผีไล่ใส่มึงเอ้ย กลางไปแม่มึงอย่าพาเอาหัวลงจังสาร
ใช่
ปีนปีนปีนทางไหม โอ้ยจังสิละอีแม่ จะไม่เป็นแต่สร้างลูกผู้เจ้าเป็นผู้ลูกข่อยบ่ ท่านก็บอกจำจำเหรอเห็นว่าเป็นน้ำจากแนว อีหยังพี่ อีหยังล่ะ สุราเมรยามาสปมาคือ ให้เกียรติชุดขาวกันนี่พี่ อาศัยชุดขาวแล้วกินเหล้าว่าได้เด้อพี่ หีหนูสิคืนไหม ฮะ เออเอาจะเข้าก่อนโอ้ย ไหลหากันที่เจ้า ฮะให้กินก่อนเอามาก่อนเอามาอันนั้น ทุ่มบนนอนโทรศัพท์กูตกแตก ฮะ ให้คอยเรียนซะก่อน คันจะให้กินไปข้างหลังเด้อ คันกินข้างหน้าห้านบ่ได้เด้เพิ่นมีโกรธอยู่วงนี่เพิ่นไล่ข่อยลงเจ้าสิลาข่อยไปวงใหม่บ่ ปีนทางใหม่ล่ะปีนทางใหม่
แล้วปีแล้ว
ปีนให้หน้ากูออกมาเอาหัวกูขึ้นเสิเด้ มึงจะไม่เข้าใจอหย่างยากเนาะ เออถูกต้องแบบนี้ล่ะถูกต้องแล้ว
นรชาติว่างวาย มาลายสิ้นจบอินทรีย์
อีหยังล่ะ
สถิตชั่วแต่ชั่วดี ประดับไว้ในโลกา
เอาศพ
นางสาวบอยเบิกบาน
เขาเผาท่านแล้วตีหมดแล้วแม่
ชาตะเมื่อวันที่ 8 ตุลาคม
เออ พี่
ความดีไม่เคยสร้าง ความงามไม่เคยทำ
เจ้าก่อน พี่โอ้มวนแล้วเนาะ เอาละเอาละเอา สาว มวนครับเนาะ แต่ย่อยๆผู้อื่นละมวนครับเนาะ มันว่าเป็นศพหมดแรงนี่เผาไปบางแรงคนละคน บ่ท่านตายอันนี้รูปพรีเซนเตอร์ลาน โอ้ยชั่วโมงนี้เลยเป็นหาเหตุป้ายมาอย่างกูกลัวเป็นลูกงานศพ
อีนี่เฮ็ด
เอาขึงแล้วทาแขกเข้าล้านกูสาตูตู เดี๋ยวก็มีคนมาเข้า ทาแขกตัวแม่บันนี้เปิดร้านย่างเป็นทางการ ไม่หยังอ่ะ
เอามันหยังอีบัดนี้
ผู้ใดล่ะ
โอ้ยบักเป็ดมึงเอ้ย อันนี้ทำแม่
พี่ คันเทียนมานวดกันจับบัตรคิวก่อนค่ะ ร้านเฮามีคิวเด้พี่ขันจินวดจับบัตรคิวก่อนค่ะ เอาบัตรคิวให้มันจับ
เอาจับ อันนี้ทำไม
ผู้ใดล่ะ
บักปอบมึง
ผู้ใดล่ะ
ล้านนวดได้มึงจะมาขอท่านอย่างพูนเป็นยังหามึง
เครื่องผู้ให้ทึใจดำ
โอ้ยบักผากเลย
อีหยังขอท่านสิ
ขอท่าน
เอาไทยอุดรกับมีน้ำเพลินอยู่ที่ขอท่าน ไปสลาแม่บ่ถือเลขมันนี่มันออก00แม่บ่ได้ให้ดอกไป โอ้
เรื่องขอทานเรื่องปัญญาอ่อน
มันว่าหนี ไอ้มันนั่งอยู่นี่นะสิล่ะ
จะมาแต่ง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 แรงแต่งจะมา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 แต่งแรงแต่ง
โอ้ สงสัยมาจากทางหอนาฬิกาให้ไหนบุเนี่ย
หอนาฬิกาหูขี่บ่
เอาผู้ใดกันนี่ ใครคะ
โอ้ยจะนำบ่จักหน้าจักหลังเนาะ
เอาผู้ใดนี่เธอ
สวยกระดอหนนา
ผู้ใดสวย
ใส่สุดแดงจึ้งครึ่งนี่สิเมียฝรั่งสันตัว <laughs> โอ้ยว่าสิมานวดอ้าว ห้ากี่หัวว่าสิมานวดเจ้าของร้านพันตายเราบ้านนี้
เดี๋ยวจะเพิ่มใจ เอาเงินซะก่อน
ตายละไปนี่ปาด นี่ล่ะอีนั่นตัวนี่ อีแต่งแรงแต่งตัวเนี่ย โอ้ยกูละเอาเพลงมันมาลองแม่ หุ้ยคือสิแม่นปวดแขวตายน้องงุ่มแขวเฮ็ดจ้องเจาะอยู่แม่ <laughs> โอ้ขี้ไล่พันโลพันโลวันนี้แม่
เดี๋ยว ต้องหาอีหานี่คือลิ้นเถ่าบ่
อ้าว
ไว้ ว่าแม่นลิงเฒ่าตัว
ไม่หยัง
คู่ไก่แก้วตัวหัน
อุ้ย
โอ้เดี๋ยวกูลืมแพงกับผู้ไก่แก้วตัวนั้น
มันปากแดงปากแดง
แม่นมาเฮ็ดหยังล่ะเธอ
โอ้ยว่าสิมานวดสันดอก
ว่าสิมานวด
เออ
ถึงมองถึงบ้านแล้วนี่ละล้านนวดด้วยเนี่ย
นี่ที่ร้านนวดน่ะนะ
แม่นค่ะ
เอาผู้ใดพนังคือมืออยู่หันผัวไหมมึงกีฬา
โอ้ย
บ่จัก ขอท่านติ
เอา
ขอท่าน
ขอทานที่นั่น
แม่นล่ะครับ
โอ้ยมันเป็นแต่ลิต้นซาดแทงเอา
เปลี่ยน
อุปาทสิบ่มีอยู่มีกินตัวคนเฮาขันบ่มีอีหลีเขาสิมาขอติ
ป้า
ข่อยคนใจบุญเนาะ
มึงสิให้ท่านเพิ่น
ทานตัวเนาะเอาลาย20 บาทแม่อวยพรให้ใหญ่แน่
สาธุเด้อให้มา20 บาทให้ขึ้นไป20 ล้านเด้อแม่เด้อ
จะมาเว้าดีเว้าม่วนเถอะ
พ่อใจหลาย
ให้20 บาทมันสิให้ได้ขึ้น20 ล้าน
นั่นแหละ
หาข่อยให้100มันก็จะบ่ให้ข่อย100 ล้านเดี๋ยว
เอาไง
100มันหน่อยโพด
เอาเท่าไหร่
ข่อยให้แม่มัน200โลดเอาละแม่ให้200ละ อวยพรแน่ๆละอวยพรแน่ๆ
ซ้ำได้เงินหมาเลย
ว้าย โอ้
เขาได้เงินเธอแล้วเขาไปแล้วเธอ
แม่มึงกูมาเสียเปรียบคนคักเถอะ
เออเดี๋ยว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 
ไม่หยังอ่ะ
พี่มีจักพันล้านบ่ค่ะ
บ่มีดอกพันล้านนะนะ
ฮะ
กูหลาบแล้ว
ว่าสิไว้พรให้เองไหม
อันอยู่นี่ที่มองนวลหนน่ะ
ถึงมองแล้ว
อันมันอีบอยเบิกบานบ่เนี่ย
เบิดโตเบิดตอนใหญ่
อันอีหน้าสองแถวหนน่ะ
เอียงหน้าสองแถว
เอาขายหน้าไปอัดเสียงนั่นไปเฮ็ดแผ่นเสียงนั่นแม่ เปิดได้อาทิตย์หนึงมิดอิงติ้งอ่ะนะ
โอ้ยเศร้าเบาเลยนะ เนี่ยว่าเป็นตะเบา
แต่ที่ต้นสัตว์จังว่าเพลงหาอหย่างจะมาแต่งจะมาแต่งกะละแต่งแหล่งแต่งมันนี่แม่
สินวดเพื่อบ่นวด
นวดค่ะ
ขันนวดก็นอนลง
อันมูเจ้านวดชั่วโมงจังไดล่ะ
หืม
มูเจ้านวดชั่วโมงจังใด
นวดชั่วโมงละ60 นาที
อ้าว นี่ห้านี่เนาะ ชั่วโมงหนึ่งน่ะแม่มูเจ้านวดจังใดหลายปันใด
ฮะ
ชั่วโมงหนึ่งหนนะ
นวดหลายปานไหน
เออ
นวดสองคน
อีห่านี่ นวดแบบไหนมูเจ้านวดนี่เอา
เอาเจ้านวดลงเขาก็สินวดให้
โอ้ยเนาะอันให้กูถามหน่อยต่อมึงมีลูกค้าเขาล้านจักเทียบอกกะว่า
เอาก็มึงนี่ละนาที่เป็นศพแรกเลยนะ
อุ้ย ว่าท่านมีผู้ใดจักเทียติ
โอ้ยบ่พื้นลูกค้าเนี่ยมีมาแล้วใหญ่
อ๋ออ๋ออ๋อ
มือว่านนี่แหละมานวดทางอุดรนี่ละ
เออเออเออ
ลูกค้าเขาล้าน8 คนผู้ตัวอีเว
เศร้าเบิดเลยติ
ตายเบิดเลย
ว่ายากดอกสนา
ไม่ยังอ่ะ
คือจังบ่ปวดนี่แหละมาฮอดล้านเหรอ
จัดการเลยมึง
หยุดหยุด
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
มึงคิดการตายจะเป็นการพักผ่อนชั่วคราวเหรอ
มึงคิดว่ามึงก้าวขาเข้ามาอุดรแล้วมึงสิก้าวออกง่ายๆขนาดนั้นสิจับมันนอนลง
เดี๋ยวเดี๋ยวกูหัน
นอนลง
มึงสินวดเพื่อบ่นวด
ว่าได้ติ นวดได้อีหลีติได้เศร้าเด้
นวดได้ เจ้า
เออขันเศร้ากูให้ชั่วโมงละ500พุ่น
วะดูว่างอยู่จ้า
เออเอา
ชั่วโมงละ500 นวดเดี๋ยวมึงชั่วโมงละ 500 เดี๋ยวมึง
นวดท่าไหนล่ะเดี๋ยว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  เดี๋ยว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  อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
นวดตำการ
โอ้ยกูก็นวดอยู่กูนวดเป็น
นวดแต่ละคน นวดแต่ละคน มันเป็นยังไง ลบบ้าหมูขึ้นเท่าไหร่บุ ไปทำนี่ด้วยพี่น้องโอ้ย ตำรวจเขาลั่นกูสุดเนาะ
นี่คืออีกหนึ่งรูปแบบการแสดงครับผมนำพามิรักแฟนเพลงเข้าสู่